สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนู ดวงรายเดือนมีนาคม 67 ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ ความหมายไพ่โดยรวมดี ผู้ใหญ่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี งานดี โอกาสดี ราศีธนู ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ได้เจอคู่แท้ ขอให้ได้แต่งงาน ใครที่กำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่โอกาสดีๆ เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต รวยประสบความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าไพ่ใบนี้ใครเรียนต่อเรียนได้เรียนสำเร็จจะเรียนด็อกเตอร์เรียนปริญญาโทหรือน้องๆจะเรียนปริญญาตรีเรียนตำรวจเรียนเตรียมทหาร ไพ่แห่งการเฉลิมฉลองซุ้มประตูแห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จในเดือนมีนาคมสอบได้สอบติดเรียนจบสมหวังใครคิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจกิจการเริ่มต้นได้เลยใครจะเปลี่ยนงานใหม่ย้ายงานใหม่ทำได้เลยแต่ย้ำว่าเรื่องธุรกิจขอเล็กๆนกน้อยทำรังแต่พอตัวเอาแค่พอได้เอาแค่พอดีอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นใหญ่มันไม่ใช่แค่ลงทุนเยอะแล้วมีความเสี่ยงแต่หมายถึง10ไม้เท้าเหนื่อยหนักหักโหมภาระงานความเครียดความวิตกกังวลทุกสิ่งทุกอย่างกองอยู่ที่คุณหมดคุณรับผิดชอบคนเดียวคุณทำคนเดียวกรุณาแบ่งเวลาให้เป็นจัดตารางเวลาให้ดีอะไรแบ่งให้คนอื่นทำได้กระจายงานบ้างถ้าคุณแบกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถามว่ามันดีไหมดีมันเป็นการพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและเติบโตแต่บางครั้งถ้าคุณเหนื่อยมากเกินไปอันเนี้ยแค่ปริมาณงานภาระงานนะแล้วเรื่องของค่าใช้จ่ายอีกล่ะเรื่องของภาระในบ้านอีกล่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอางานหนักภาระความรับผิดชอบสูงการเงินทุกอย่างก็ต้องจ่ายคุณตายคุณหลังหักพอดีมีเกณฑ์เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดบ่าปวดเอวปวดไหล่มีนิ้วล็อกเลยนะทำงานจนนิ้วล็อกนะสมองเบลอระวังเรื่องช่วงท้ายทอยไว้นิดนึงไปกายภาพไปนวดไปสปาหาความสุขหน่อยก็แล้วกันเพราะความหมายไพ่แบบนี้อาจารย์รู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปนะหรือบางครั้งใครๆก็โยนงานมาให้เราหมดนะจริงๆอะคนราศีธนูเสริมนะเมตตาทาสีผึ้งนี่ชุดละ199เห็นไหมชายหญิงคู่กันเนี่ยใช้เสริมดวงในเรื่องของความรักคนโสดก็ดีคนมีคู่ก็ดีใครมีปัญหากันบ่อยในทาสีผึ้งนะเพื่อนร่วมงานเจ้านายไม่เมตตาไม่รักหรือปากเราไม่ค่อยดีนี่แนะนำเลยค่ะทาสีผึ้งเสริมเมตตา199ส่งฟรีหรือถ้าใครจะเน้นเสริมดวงการเงินด้วยก็แนะนำองค์พญานาคนาคเกี้ยวนาคกบาทงูกินหางสัญลักษณ์ของความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีการเงินมีกินมีใช้ไม่ติดขัดไม่สะดุดติดขัดชุดนี้จะได้4ชิ้นนะทั้งสีผึ้งทั้งหน้ากระบาดทั้งถุงกำมะหยี่อาจารย์แถมฟรีผ้ายันพ่อปู่ศรีสุโธเซตใหญ่จัดเต็ม399แต่ถ้าจะเอาแค่สีผึ้งก็199ถ้าจะเอาแค่พญานาคก็239นะเชื่ออาจารย์เถอะที่เหลือไปจัดลำดับความสำคัญของชีวิตเอาสิ่งสำคัญก็คือเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้แหละ เรารับผิดชอบอะไรมากเกินไป เราทำหลายอย่างมากเกินไป เงินน่ะได้แน่ๆ โชคลาภได้แน่ๆ โอกาสรวยมาแน่ โอกาสสำเร็จมาแน่ เลขเด่นเลขมงคลคือ 104 ข่าวดีเกี่ยวกับการเดินทางก็มีนะ ช่วงนี้สนใจอะไร สิ่งใหม่ๆ การลงทุนใหม่ๆ งานใหม่ อาชีพใหม่ ตำแหน่งใหม่ทำได้ หรือใครอยากจะเรียนต่อศึกษาพัฒนาความรู้ก็ใช้ได้ ความรักคนที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน ความรักมั่นคงมีโอกาสได้แต่งงาน คนที่เลิกลากันไปหรือคนที่มีปัญหากันไปก่อนหน้านี้ มีโอกาสกลับมาตายรังไปไหนไม่รอดกลับมาซบอกคุณเหมือนเดิม ส่วนคนโสดนะ มีเรื่องคนเก่าๆวนเวียนกลับมา แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆ คนโสดที่โสดสนิทนะ อาจจะได้เด็กกว่า หน้าตาดีดีจ้ะ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี แต่ได้หน้าตาดีและมีโอกาสได้เจอแฟนเด็ก ต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้ ช่วงนี้ซื้อต้นไม้ถวายวัด ถ้าอยู่ทางเหนือก็ลองถวายไม้ค้ำโพดูก็แล้วกัน หรือถ้าใครไม่มีอะไรทำนองนี้ อาจารย์แนะนำให้สร้างตึกสร้างอาคาร จะสร้างโรงพยาบาลหรือสร้างกับวัด เสริมรากฐานเสริมความมั่นคงสำหรับชีวิตก็ได้เช่นกันนะ อย่าลืมสีผึ้งทาปาก อย่าลืมพญานาคเสริมดวงณเมตตาเสริมดวงการเงินทั้งคู่ ใครอยากดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซีเท่านั้นนะจ๊ะ ทักมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ